น้ำหอมเมียน้อยครับผม อึ๊บ อู้เจ๋ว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 นี่ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เริ่มเข้าฤดูการล่าหนูละทีนี้ ก็เริ่มมีปัญหามีคำถามเข้ามาที่ว่า ดาวนี่สีไหน หนูเข้าดีที่สุด <laughs> นะครับผมเคยทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับผมเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับผมจะแปะหน้าช่องเลย ว่าต้องใช้ดาวนี่ต้องเสมอไปไหมต้องใช้น้ำหอม ดักหนูเสมอไปไหมนะครับ ผมให้ความสำคัญอยู่ที่ประมาณ 30% ครับผม ถามว่าทำไมต้องใช้น้ำหอม น้ำหอมเนี่ยเป็น ตัวเรียกให้หนูเข้ามาสนใจเหยื่อของเรา ได้ดีขึ้นนะครับผม การที่ มีน้ำหอมเนี่ย หนูเป็นสัตว์ที่ขี้สงสัยครับถ้ามันได้กลิ่นอะไรแปลกๆใหม่ๆที่ไม่ใช่กลิ่นธรรมชาติของเขานะครับผมเขาจะเข้ามาสำรวจครับผมพอเขามาเจอเหยื่อของเราเขาได้กินน้ำหอมเขาก็จะคาบครับผมขนาดว่าเอาโฟมเอายาเอาไอ้ รองเท้านะครับผมมาตัดแล้วก็เสียบเหยื่อนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำหอม หนูมันยังเข้าเลยนะครับผม ถามผมเข้ามากันหลาย ว่าดาวนี้สีไหนนี่มันใช่ดีที่สุด ผมก็ขอตอบเลยว่าไม่มีสีไหนใช่ดีนะครับผมต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ครับผมต้อง อยู่ที่ว่าสภาพไม้นั้นๆเคยมีคนใช้ดาวนี้สีนั่นไปหรือยังนะครับผม ด้านหน้าต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสภาพหน้าไม้ครับผม ถ้าไม้นั้นมีคนใช้สีแดงไปแล้วมีคนใช้สีฟ้าไปแล้วน่าจะต้องเปลี่ยนไปใช้สีดำหรือว่าอาจจะใช้สูตรผสมอาจจะใช้สีต่างๆสีอื่นเข้ามาผสมแต่ว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะมาทดลองให้ดู น้ำหอมเมียน้อยครับผม ผมไปขโมยเมียมานะครับผมเมียรู้เมียด่าหัวตายแท้เลยเดี๋ยวนะครับผมไม่มีเมียเด้อ ฉีดปืนแรก แฟนรักแฟนหลงครับผมฉีดปืนที่สอง แฟนน้อยหลงครับผมฉีดปืนที่สาม แฟนใครไม่รู้หลงครับผมแฟนชาวบ้านหลงชิบหายได้เลย <laughs> หยอกครับผม เดี๋ยวผมจะเอามาดักหนูให้ดูนะครับผมมีรอยกัดหญ้ากับหลอมกระแหลมครับผมถ้ากัดหญ้าแบบเนี้ย จะเป็นตระกูลพวกหนูปุกนะครับถ้ากัดหญ้าเป็นข้อสั้นๆน้อยๆนี่เป็นพวกหนูท้องขาวครับผมแต่ผมจะลองใส่ตรงนี้ดูนะครับผมใช้ก็เป็นขี้ไต้เก่านะครับผมอันนี้ของผมรอยผมใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็ของเก่าเนี่ยผมยังไม่ได้ตากแดดครับผมก็ต้องเอามาลนทุกทีผมจะเอาตากแดดก่อนนะครับแต่ว่าอันนี้มันเพิ่งเปิดฤดูกาลเนาะก็เลยยังไม่ทันได้เตรียมอะไรดีๆผมจะมาลนไฟก่อนหน่อยนึงให้มันหอมนะครับผม เสร็จแล้วก็ใช้น้ำหอม เมียน้อยของเราครับผม ฉีดเลยครับฉีดทีเดียวก็พอครับผมมันเปลืองผมซื้อมาตั้ง200อันนี้เป็นยี่ห้อน้ำหอมที่ผมซื้อมานะผมจากใน TikTok นะครับผมของดีขนาดเนี้ยผมเอามาดักหนูครับผมเอาฉีดให้ดูเลย นี่โอเคทีเดียวพอนะครับผมกลิ่นมันฟุ้งมากเลยอึ๊บ ขึ้นกับเล็กก่อนครับ <laughs> กับเล็กตั้งแต่ปีที่แล้วเอามาเคาะสนิมหน่อยครับผม ทดลองดูครับทดลองให้ดูกันชัดๆเลยวันนี้แหละ อ่ะแล้วก็มัดไว้ครับผม ไม่ได้ถ่ายคลิปนั้นก็อาจจะพูดที่คัดๆหน่อยนะครับผมคลิปอาจจะ มีคัดๆหน่อยนะผม <laughs> ดูตรงนี้ครับรอยมันกัดหญ้ารอยอันนี้รอยหนูใหญ่แล้วนี่แต่ว่ารอยเก่าแล้วนะครับผม แล้วผมจะลองใส่ล้อแถวๆนี้ละดู เอากลับมา13หลังนึงครับผมเดี๋ยวลองมาใส่กันดูครับ การวางกับก็สำคัญนะครับผม การเลือกวาง กับเล็กนี่เราต้องหันตูดเข่าพุ่มเข่าชิดเมื่อไม่ให้หนูมัน เข่ากับเราจากด้านหลังนะครับผมอ่ะนี่ก็เสียบไปแบบนี้นะครับผมเอาไปเช็คล้นก่อนครับ ที่ผมเลือกใช้ขีดใต้นี่เพราะว่าวันนี้ผม จะเน้นไปทางหนูใหญ่ไปเลยนะครับผมอาจจะเป็นพวกตระกูลหนูพุกไปเลย ผมไม่ค่อยเน้นหนูทองขาวสภาพไม้ตรงเนี้ยหนูทองขาวเยอะแน่เลยครับ ไหนกล้องมันไม่โฟกัสอะ ฉีดไปเลยครับ ทีเดียวก็พอหอมฟุ้งแน่นอน แล้วก็ขึ้นกับเล็กอึ๊บ ใส่ไป แล้วก็เลือกใส่จุดที่ นี่ผมจะแหวกนะผมให้หนูมาเข้าได้แค่ด้านหน้าช่องเดียวก็พอนะครับ อึ๊บ เอาละ เสร็จแล้วก็มัดเชือกไว้ครับผม ไหนเห็นไหม นี่มัดไว้อย่างนี้ ทำยังไงก็ได้ให้หนูมาเข้าได้แค่ช่องเดียวนะผม ไม่งั้นถ้าหนูเข้าด้านหลังแล้วเนี่ยกับเล็กมันจะไม่มันจะลั่นพิษนะครับ รอยทางมันยังไม่ทำทางดีนะแต่ว่ามันอาจจะมีหนูหลงเหลือมาอยู่นะครับ ก็อาจจะมีอยู่หนูข้างปีนะครับผมเพราะว่าป่านี่เป็นป่าที่ข้างปีเขาไม่ได้เข้ามาทำไร่นะครับ สภาพหมานี่น่าจะหนูใหญ่อยู่สั้นตอกนี่น่าจะมันมากเลยครับผม หนูไม่เคยโดนตอกด้วย อุ้ยหนูไม่เคยโดนตอก วางไว้แล้วก็มัดเชือกไว้ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามารุ่นกันนะครับผมเลิกงาน2 โมงเช้าเดี๋ยวมารุ่นไปพร้อมๆกันนะครับ ไปยังเหลืออีก8-9หลังนะครับผม ไปลุยกันต่อครับ ของมันเอาไว้ขีดเสื้อผ้า ผมก็เอามาดักหนูครับผม นี่แหละหน้า หนูมันอยู่ตรงนี้แหละผมบอกแล้วนะตอนเช้าหลังเนี่ยหมอกว่าแต่แหละ ถ้ามันผ่านนะครับ ถ้ามีตัวผ่านยังไงก็โดนนะครับผม มันหอมกลิ่นน้ำหอมของเรานะครับ ไหน มายามดีป่ะเนาะคืนนี้ ขี้ข้านเถอะ ขี้ข้านเถอะ ครับผมใส่ได้11หลัง12หลังเอากลับมา13จะว่าใส่เป็นหมดครับคันคายโพดครับผมร้อนวู้เหงื่อเต็มตัวเลยนี่ เดี๋ยวรอมาลุ้นกันว่าตอนเช้าผลงานน้ำหอมเมียน้อยว่ามันจะ มีผลงานหรือเปล่านะครับผม จบรายการทดลอง ดูนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ดาวนี่สีไหนเสมอไปไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำหอมอะไรเสมอไปนะครับผมอยู่ที่สภาพสถานการณ์หน้าหมายนั่นนะผมว่าหมายนั่นนะเขา ใช่กินนี่ไปหรือยังนะครับผมก็น่าต้องเปลี่ยนเหยื่อต้องเปลี่ยนกลิ่น ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะ แต่ตอนเช้ามาลุ้นกันครับ สวัสดีกันยามเช้าด้วยนะครับผม เมื่อคืนนี้ออกมายามครับผมได้มาตัวหนึ่งแต่ว่า ไม่ได้ถ่ายคลิปไปนะครับผมรีบไปรีบกลับเนาะรีบมายามแล้วก็รีบกลับครับผมเดี๋ยวให้ดูผลงานครับผม นี่ครับผมโอ้โห น้ำหอมเมียน้อยครับผม ใจการครับ เอาเดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้าไปพร้อมๆกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม ตอนเช้านี้อาจจะมีตัวนะครับตอนคืนผมลองมาสั่นตอกดูแล้ว ไม่เข้าเลยครับผม เลิกงานนะเพิ่งได้เลิกงาน8 โมงเช้านะก็ออกมาเลยตอนนี้8 โมงกว่าเลยนะครับผมเอาไป เอาละไป ดูกันเลย โอ้โหไม่มีตัวมานะครับผม เงียบครับผม ไม่มีตัวมา ไม่เป็นไรเรายังเหลืออีก หลายจุดอยู่ครับ การสั่นอาจจะแย่หน่อยนะเพราะว่าผมใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายทำนะครับผมหลังจากนี้อีกเดือนหนึ่งนะผมว่า บันเทิงแน่เลย ไม่มาครับ ตรงนี้ล่ะน่ารุ้นมากเลยอ่ะ โอ้ตรงนี้ก็ไม่มาครับผมทางยังชิกนะ แนะนำเลยพี่แน่ๆเวลา มาเดินป่านะครับผมให้ใส่บูทดีกว่านะผมอย่าหาใส่รองเท้าแตะมานะครับ ดูสภาพหมาที่ผมรักอะไร ป่าโลกเนี่ยอันตรายนะครับผมงูเงี้ยวเขียวขอ ใครจะเข้าป่าแนะนำให้ใส่รองเท้าบูทนะครับ เอ้าโดนครับผมนั่น ไงล่ะโดนจนได้ครับไหน เห็นไหมในกล้องอึ๊บนี่ไง อ้าวผมบอกแล้วถ้ามีตัวยังไงก็โดนนะครับ ไหนดูสิ อ้าวสายสวยนี่วะ หนูอะไรเนี่ยโอ้หนูครัวนะครับ ไหนดู สายสวยใช้ได้นะครับ เจอ น้ำหอม น้ำหอมเยอะน้อยเข้าไป น้ำหอมเยอะน้อยเอาอยู่ครับผม เอาละ แต้มแรกยามเช้า จะสวยครับผม ยำกันต่อ เมื่อคืนโดนหลังตรงนี้เลยครับ ใช่ไหมวะเออน่าจะตรงนี้แหละหมอบกระแตตรงนี้ มุด อึ๊บ ดูเถอะผมลุยมานี่จะหาทำเนื้อครับผมมารองเท้าแตะนี่ เข้าป่าเขาลก แนะนำให้ใส่รองเท้าบูทจะดีกว่านะครับ เงียบ อึ๊บเอาละ ไป โอ้ยเปียก เปียกจนไข่แล้วตอนนี้ เนี่ยครับรอยผมถากไว้เป็นร่องเลย ตอนมาที่แรกมันรกมากนะครับ เฮ้ยตรงนี้ได้ใส่ไหม ไม่ได้ใส่เหรอไม่ได้ใส่ไหมวะ ว่าช่างโคตรแม่มันคอยเดินเข้ามาดู ในนี่มีหลังหนึ่งครับผมมา มุดดูไปพร้อมๆกันครับ จะเอจะเอจะเอ ไม่มาครับผม ข้างในนี่ครับอย่าสูง ถ่วมหัวนะครับผมดูผมดันด้นบุกเข้ามาใส่ข้างในดูเป็นป่าจากขนไม้สวยมากครับผม ถ้าจะนี้เดือนหนึ่งนี้น่าจะหนุนน่าจะหลายนะครับ นี่เมื่อคืนนี้หลังนี่ ลั่นพิษตอนเช้าเป็นยังไง โอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมอ่ะเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่รถครับผม ได้มา2หางครับผม <laughs> 2หางนี่ก็ตัวงามนะรุ่นประมาณ3ตัวโลนะครับผม3ตัวโล4ตัวโลนะครับกับ น้ำหอมเมียน้อยของเรานะครับผม ถือว่าผ่าน ครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าน้ำหอมเนี่ยมันจะเป็นต้องแช่ดาวนี่เสมอไปนะ ครับผมดาวนี่อาจจะเป็นสี แดงสีอะไรก็แล้วแต่ถามว่าทำไมถึงผมถึงชอบแช่ดาวนี่เพราะว่าหนึ่งเลยคือดาวนี่มันถูกกว่าน้ำหอมอยู่แล้วนะครับผม เฮ้ยหรือผมจะทำขายดีวะ เป็นน้ำหอมเมียน้อยน้ำหอมน้องเมีย ไม่แน่นะท่านผู้ชม วันนี้ได้น้ำหอมเมียน้อยไปแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเอาน้ำหอมน้องเมียมาใส่ดีกว่าน้ำหอมเมียเพื่อนอย่างนี้เหรอโอ้โห เขาท่านะนี่ครับผมโอ้โหเอาละหัวเชื่อตัวใหม่น้ำหอมเมียน้อย น้ำหอมเมียน้อยน้ำหอมน้องเมียนะครับผม อึ๊บ อู้เจ๋ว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 นี่ครับผมสองหาง ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมน้ำหอมที่ไม่จำเป็นต้องใช้ดาวนี่นะครับผมน้ำหอมอาจจะชื่ออาจจะซื้อตามร้านค้านะครับผมอย่างที่ผมบอกเนาะ ก็แก้ไขเพิ่มเติมตรงไหนวะเดี๋ยวนึกก่อน อ่ะท่านผู้ชมเลย น้ำหอมเนี่ยช่วยให้หนูหา สนใจเหยื่อเราได้มากขึ้นนะครับผม ถือว่าถ้าหมายไหนถ้าหมายมันมีตัวนะครับผมมันผ่านมาเห็นมันผ่านมาเห็นเหยื่อเราเนี่ยยังไงมันก็ซัดแน่นอนนะครับผมแต่ถ้ามันไม่มีตัว หน้าฉีดให้หมดขวดไปเถอะ มันก็ไม่มาหรอกนะครับถ้าหมายมีตัวหน้าใส่ปากรูแล้วไม่ต้องฉีดน้ำหอมด้วยซ้ำยังไงก็โดน นะครับผม การเลือกหมายการวางการเลือกจุดวางกับ การเลือกจุดวางกับดักของเราเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับผมที่ได้ตัว นะครับ การดูหมายยังไงเนี่ยเดี๋ยว คลิปหน้า EP หน้าหรือว่าคลิปต่อๆไปผมจะมาบอกนะครับผม ก็ ผลงาน ไม่เน้นหลักการครับผม หลักการไม่มากครับผม ผมเน้นที่ผลงานครับ โอ้แดดเริ่มร้อนแล้วไปเดี๋ยวไปทำหนูกันครับผมสองหางวันนี้ มันหมานครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ